สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโตเต๋วิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ เอ่อมาดูระดับน้ำนะครับ ที่อำเภอโนนสูงตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วนะครับเนี่ย จุดนี้ จากคลิปก่อนนั้นหน้านี้ผมเคยมาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับว่า ระดับน้ำขึ้นสูงนะครับท่วมถนนเลยนะครับ ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ลดแล้ว จุดนี้เคย ผมเคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่มีชาวบ้านเขามาหาปลานะดักตะข่ายนะครับ คือจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆครับ ระดับน้ำ เริ่มลดลงไปแล้วนะครับ ลดลงไวนะครับ ปีนี้เส้นนี้ก็เข้าอำเภอโนนสูงนะครับนี่ตัวอำเภอโนนสูง นี่ก็บ้านคอนน้อยนะครับนี่ นี่ เป็นหมู่บ้านคอนน้อยนะครับ ซึ่งเส้นนี้อย่างที่บอกผมเคยใช้สัญจรไปทำงานประจำนะครับ แต่ว่าระดับน้ำ ลดแล้ว ตอนนั้นน้ำท่วมถนนเลยนะครับ ขึ้นถึงผิวพื้นผิวถนนเลย แต่ตอนนี้ยุบแล้วนะครับ ถือว่าลงไวอยู่นะครับ ประมาณสองสัปดาห์นะลงแล้วน้ำ เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางไปทำงานต่อครับ ดูความแรงของน้ำครับพี่น้องเอ้ยเห็นไหม นาข้าวแถวนี้ก็ท่วมหมดนะครับ ตะวันขึ้นแล้วครับ พื้นผิวจราจรนะครับนี่ น้ำเริ่มลดระดับแล้วแหละ รถจักรยานยนต์เขาก็ผ่านมาได้นะครับ ผ่านมาได้เรื่อยๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกท่านนะครับสำหรับ สถานสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ที่โคราชนะครับ สำหรับจุดนี้น้ำก็ยังท่วมสูงอยู่นะครับนี่ เส้นจะเข้า อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ด้านหน้าคือบ้านหนองว่านะครับ ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นบ้าน ดอนไร่นะครับ ระดับน้ำยังขึ้นอยู่นะครับ ขาวแพรบนะครับระดับน้ำยังสูงอยู่นะครับ ก็มีการเอาเชือกฟางมากั้นแล้วก็ ผูกถุงพลาสติกนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่าบริเวณนี้คือไหลทางนะครับนี่ ด้านนั้นก็มีเหมือนกันนะครับเขาจะผูกเชือกฟางไว้นะครับ แต่รถยนต์ก็ไปได้นะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้นะครับดูระดับน้ำกันครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ผ่านได้แล้วนะครับจุดนี้ ดูครับดู ดูความแรงของกระแสน้ำครับ เส้นนี้จะไหลน้ำจากตรงจุดนี้จะไหลไปตำบลใหม่อำเภอโนนสูงนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายให้ชมที่ตำบลใหม่นั่นแหละครับน้ำจากน้ำสายนี้จะไหลไปที่นั่นนะครับ นี่คือคลองนะครับคลองระบายน้ำนะครับนี่ ด้านหน้าผมนู่นจะเป็น ทางรถไฟนะครับเป็นสถานีรถไฟบ้านหนองแมวนะครับ น้ำจุดนี้ก็จะไหลไปบ้านใหม่ ตำบลใหม่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็น้ำจะไหลมาจาก ลำเชียงไกรนะครับ ผมคิดว่าถ้าสองสามวันนี้ ถ้าไม่มีน้ำมาเติมหรือฝนไม่ตกนะครับก็ ก็จะทำให้ ระดับน้ำตรงนี้แห้งนะครับ ก็ได้แต่อวยพรขอให้ฝนไม่ตกนะครับช่วงนี้เพื่อน้ำตรงนี้จะได้ลดระดับลงอีกนะครับ ดูนะครับนี่ น้ำก็ถือว่าเยอะนะครับปีนี้สำหรับอำเภอโนนสูงนะครับที่โคราชนะครับ ดูครับดู ระดับน้ำนะครับ ตรงบ้านระหว่างบ้านนนไร่กับบ้านหนองว่านะครับนี่ สถานการณ์น้ำณขณะนี้นะครับ ท่วมผิวจราจรเป็นอาทิตย์แล้วนะครับจุดนี้ จุดต่ำด้วยครับตรงนี้ นะครับ รถยนต์ก็ผ่านได้มอเตอร์ไซค์ผ่านได้แล้วนะครับ เส้นนี้ก็จะเข้าตัวอำเภอโนนสูงนะครับนี่ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ครับฝากเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่กดติดตามให้โตเต๋ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โตเต๋ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โตเต๋ขอตัวเดินทางไปทำงานก่อนครับสวัสดีครับผม